จากมิตรกลายเป็นดาบ จากพันธมิตร กลายเป็นศัตรูดราม่าระอุระหว่างเพจอีเซียม เจ๊คิม และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ในโลกโซเชียลที่อะไรเกิดขึ้นไวและเปลี่ยนใจเร็วยิ่งกว่าแอปอัปเดต ล่าสุด เพจอีเซียมภาค ห้า ได้จุดไฟกลางวง ด้วยการโพสต์ขอโทษ บอสบิ๊กทิติวุฒิวารุณ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อย่างเปิดอก โดยยอมรับแบบไม่อ้อมค้อมว่า ที่ผ่านมาเคยหลงเชื่อข้อมูลจากบุคคลหนึ่ง และเผลอชี้ปลายดาบไปฟาดผู้ใหญ่บ้านแบบไม่ทันไตร่ตรอง แอดขอโทษนะคะ บอสบิ๊กยอมรับว่าเคยหลงเชื่อนางและชี้ปลายดาบมาทำร้ายน้องบิ๊กเพราะความอคติแอดเซียมต้องขอโทษจากใจจริงๆ กับเรื่องที่เคยทำไม่ดีต่อบอสบิ๊ก ขอโทษ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านทุกคนที่แอดเซียมเคยทำร้ายจิตใจ ขอโทษจากใจจริงอีกครั้ง เสียงวิพากษ์ก็ดังขึ้นทันที บ้างก็ชมว่าเพจอีเซียมกล้าที่จะยอมรับผิด ในขณะที่อีกฝั่งก็เริ่มจับจ้องว่า ใครกันแน่ที่ทำให้เรื่องนี้เลยเถิด หากย้อนดูอดีต เจคิม หรือที่รู้จักกันในชื่อคิมเบอรี่ไม่ได้เป็นคู่กรณีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาตั้งแต่ต้น ตรงกันข้าม เธอเคยอยู่ฝั่งเดียวกับบอสบิ๊กด้วยซ้ำ ในช่วงหนึ่ง เจ๊คิมเคยมีจุดยืนสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเปิดเผย ทั้งแสดงความเห็นเชิงบวก ทั้งช่วย support เวลามีคนมาโจมตี แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอน จากความขัดแย้งที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจุดเริ่มต้นมาจากอะไร คร่าวๆผู้ใหญ่บ้านเคยไลฟ์สด ด่านางไปชุดใหญ่ เจ๊คิมเริ่มเปลี่ยนข้าง และย้ายไปแบกฝั่งแพรวๆอย่างชัดเจน ซึ่งในเวลานั้น แพรวๆคือหนึ่งในบุคคลที่มีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่บ้านอย่างหนัก เจ๊คิมจึงกลายเป็นอดีตพันธมิตรที่หันกลับมาทิ่มแทง และหนึ่งในเครื่องมือที่เจ๊คิมใช้ในเงามืดก็คือ เพจอีเซียม ในโพสต์ล่าสุด เพจอีเซียมภาค ห้า ได้เปิดโปงว่า เจ๊คิมคือคนที่เคยส่งข้อมูลหลังไมค์ให้ตนเองโจมตีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กูนะ จะไม่พูดเลยว่าคิมเบอรี่ นางเคยส่งอะไรให้กู ยืมมือเพจกู เล่นงานผู้ใหญ่บ้านอะไรบ้าง แต่กูจะไม่พูดออกมาเลย เพราะกูจะ save แหล่งข้อมูล กูไม่มีสันดานขายคน แต่รอบนี้อีเจ้มึงดวงชะตาขาด ล้ำเส้นกูไปมาก โพสต์นี้ไม่เพียงแค่เปิดเผย ความจริงที่ซ่อนมานาน แต่ยังแสดงให้เห็นว่าเพจ อีเซียม ถูกใช้เป็นเครื่องมืออย่างเต็มรูปแบบ เมื่อรู้สึกว่าถูกแขวะ ถูกแซะ และถูกหักหลังซ้ำซากจากเจ๊คิม จึงถึงเวลาลุกขึ้นปกป้องตัวเองด้วยการแฉกลับ ถ้ากูจะปกป้องตัวเอง กูว่ากูไม่ได้ทำอะไรผิดต่อจุดยืนของกู แม้จะเคยพลาด เคยพุ่งดาบใส่ผิดคน แต่เมื่อเพจอีเซียมออกมาขอโทษแบบจริงจัง ไม่หลบ ไม่เบี่ยง ไม่โยนใส่ใคร ก็ทำให้หลายคนกลับมาให้โอกาสอีกครั้ง คนเราทำผิดแล้วยอมรับผิด ขอโทษจริงใจ และแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด คือคนที่เจริญทางสติปัญญา แฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านหลายคนก็ออกมาคอมเมนต์ว่าเข้าใจและให้อภัย เพราะในยุคที่ใครก็โยนความผิดให้คนอื่น การกล้ายอมรับผิดอย่างตรงไปตรงมา ถือเป็นความกล้าแบบหนึ่ง สิ่งที่น่าจับตาตอนนี้คือ เจ๊คิมจะตอบโต้อย่างไร หรือเธอจะเลือกนิ่ง และปล่อยให้ความจริงค่อยๆ เปิดเผยตัวเอง เพราะในโพสต์ของเพจอีเซียมระบุชัดว่า หากเจ๊คิมยังแซะไม่เลิก จะมีการเปิดหลักฐานเด็ด และเพจเก่าที่เคยคุยกับนาง ยังไม่ปลิว แต่แค่ปิดไว้เฉยๆเท่านั้น อย่าให้กูต้องรื้อขึ้นมาขยี้ และมึงจะไม่มีที่ยืนเลยเจ๊คิม นี่คือคำขู่ที่หนักแน่นที่สุดในรอบหลายเดือน ดราม่านี้สะท้อนภาพชัดว่า ใครเคยทำอะไรไว้ จะมีวันหนึ่งที่ความจริงย้อนกลับมา ไม่ว่าจะเคยเป็นแนวร่วม เคยอยู่ข้างเดียวกัน เคยแบ่งข้อมูลลับ หรือเคยพยายามซ่อนเบื้องหลัง เมื่อเกมเปลี่ยน คนเปลี่ยน ดราม่าจึงเปลี่ยน และสุดท้าย สิ่งเดียวที่อยู่คือ ความจริง ในโลกที่เต็มไปด้วยการปกป้องตัวเองแบบผิดๆ และการโยนความผิดให้คนอื่นเพื่อเอาตัวรอด การกล้ายอมรับผิดจึงกลายเป็นของหายาก และในวันนี้เพจอีเซียมภาค ห้า ได้เลือกทำในสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าทำ กล้ากลับใจ กล้าขอโทษ กล้ายืนอยู่ข้างความจริง แม้จะเคยเดินพลาดมาก่อน ที่สุดแล้ว ต้องขอบคุณแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคนที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว แม้จะมีใครพยายามทำลายภาพลักษณ์ที่ดีมาตลอด เพราะพลังของแฟนคลับ คือเกราะกำบังที่ปกป้องผู้ใหญ่บ้านจากดราม่าอันบ้าคลั่งได้เสมอ และที่สุดต้องขอบคุณเพจอีเซียมภาค ห้า ที่เลือกหันหน้ากลับมาเผชิญกับความจริง ไม่ใช่เพราะต้องการคะแนนนิยม แต่เพราะเข้าใจแล้วว่า ความจริงไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนตามกระแส แต่คือสิ่งที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง